ตอนนี้เราอยู่บนหน้าจอ iOS นะครับหรือว่า iPhone นะครับก็ภาพก็จะกว้างหน่อยนะครับผมจะสามารถเห็นนักเตะได้หลากหลายเยอะแยะแบบนี้นะครับเราต้องการแค่เมาส์ดีนี้ทีเดียวจบแตกแยกย้ายพักผ่อนนอนหูแตกเปล่าหูแตกคือจบตุ้มตุ้มตุ้ม
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะ เปื่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็เบลอๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะก็มาขอเปิดแพ็คเบาๆหน่อยนะครับผมแพ็ควันจันทร์นี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับผมก็เป็นแพ็คที่เราทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับผมโอกาสที่จะเป็นแพ็คนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือแพ็คอิตาเลียนซึ่งเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยเราเซอร์ไพรส์กันใช่ป่ะวัน อาทิตย์วันอาทิตย์สี่ทุ่มเราเซอร์ไพรส์กันว่าจะเป็นของขวัญแจกใช่ป่ะแต่สุดท้ายก็เปิดแบบต้องสุ่มต้องสุ่มแบบต้องวัดดวงเปิดฟรีสองครั้งนะครับผม วันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็น Festive Season Italian League Guardians คูณสองก็คือเปิดฟรีสองครั้งเหมือนกันนะฮะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันวันวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมอ้าวสัญชาตญาณ ยิงจุดโทษหน่อยแป๊บหนึ่ง ของขวัญปีใหม่จะว่าของขวัญปีใหม่ก็ไม่เชิงนะครับก็มันก็ต่อเนื่องมาจากกิจกรรมเนาะ ถ้าของขวัญมันต้องแบบว่าการันตีใช่ไหมแต่ก็ยังดีแต่ก็ยังดีดีกว่าไม่มีโอกาสนะครับผมก็เดี๋ยวสายฟรีจะได้ดีใจไปด้วยนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดสายฟรีนะวันนี้คลิปนี้เนี่ยขอเปิดแบบใช้ทองเปิดด้วยแล้วก็ตามล่าด้วยนะครับขอบคุณน้องธันวาด้วยนะครับเริ่มสนุกกันนะครับผมแพ็คนี้ Italian League Guardian นะครับมีตำนานสามตัวเปาโลมาดินีอันเดเอียหรืออันแดแล้วก็จูซิเป้แบโกมี่ตำนานใหม่นะครับผมแบโกมี่ตำนานใหม่แบ็คขวาอินเตอร์นะฮะก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมรวม boost นะครับผมอันนี้คือในกรณีที่ยังไม่ได้ปรับค่าพลังนะกด auto แล้วโดยใช้โค้ชปกตินะครับไม่ได้ใช้โค้ช boost นะครับผมนักเตะบางคนใช้โค้ช boost แล้วมันอาจจะมากกว่าค่าพลังพื้นฐานก็ได้นะครับผมมาลดินี่ตันหนึ่งร้อยสองนะครับมาลดินี่ร่างนี้เป็น Destroyer ด้วยนะเป็นจอมทำลายล้างนะครับส่วนอันดาเอียหรืออันแดตันหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับอืมหนึ่งร้อยสองตัวอันนี้คือโค้ดปกติแล้วก็ auto นะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมาลดินี่หนึ่งร้อยสองนะครับเดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้รับชมกันตอนนี้เราอยู่บนหน้าจอ iOS นะครับหรือว่า iPhone นะครับภาพมันก็จะสวยๆหน่อยแล้วก็ภาพก็จะกว้างหน่อยนะครับผมจะสามารถเห็นนักเตะได้หลากหลายเยอะแยะแบบนี้นะครับส่วนการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คที่เหลือทั้งหมดที่ผมดูนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะตันสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ะเป้าหมายของเรานะครับเดี๋ยวเราตามล่ามาลดินี่ตัวเดียวจบแตกเลิกแยกย้ายนอนพักผ่อนนะครับขอมาลดินี่ตัวเดียวจบนะครับผมมาขอเปิดฟรีก่อนหนึ่งครั้งนะครับไป เผลอๆเปิดฟรีได้เลยโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องใช้ทองเปิดปะ ยังยังยังใจเย็นอันนี้ไม่ได้นะถ้าเป็นตัว E สี ลุงลุงแบบนี้คือไม่ได้นะครับผมบางคนยังงงๆอยู่นะครับว่า ได้หรือไม่ได้เนี่ยดูสังเกตยังไงนะครับผม ถ้าเป็น epic อะถ้าเป็น epic หรือ Showtime อะพลุมันจะแตกนะครับผมพลุก็คือแบบอลังการเลยนะเต็มท้องฟ้าเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นการ์ดไฮไลท์อะข้างในมันจะสีเหลืองเอ้ยสีเขียวนะครับข้างในอัศจรรย์เล็กๆนิดเดียวสีเขียวส่วนไอ้พวกพลุเล็กพลุเล็กแสงอัศจรรย์บอลลูนอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับผมเหมือนจะสุ่มมาตลอดเลยนะฮะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าแบบนี้ยังไม่ได้นะครับ เปิดฟรีสองครั้งยังไม่ได้แต่บางคนก็บอกว่าบางทีมันบั๊ก เอ่อสีสีลุ้งแล้วก็ได้ epic บ้างอะไรบ้างนะครับ ผมว่าอย่าไปดูสีลุ้งนะสีตัว E นะบางคนสับสนดูตัวตัว E อ่ะตัว E ที่เป็นอัศจรรย์ อัศจรรย์ของสนามเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นสีลุ้งไม่เกี่ยวนะครับผมว่าให้ดูพลุอย่างเดียวเลยให้ดูพลุแตกแบบพลุบนท้องฟ้าอลังการเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเปิดใช้ทองแล้วนะครับ เก้าพันแปดร้อย ทองมันต้องได้มาดีนี่บ้างแหละใช่ปะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราเปิดเก้าร้อยเลยนะครับ ถ้าเปิดเก้าร้อยนะเตะมันจะมาทีละสิบตัวเลยนะครับผมมา หนึ่ง สอง สามไปพลุแตกเปล่าพลุแตกคือจบตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้โห อันนี้พลุไม่แตกแต่ว่า ไฟมันจะเป็นสีลุงลุงหนึ่งตึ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 ง ตัวสุดท้าย แบโกมี่ว่ะเฮ้ยแต่ไม่มีพลุว่ะ ได้ epic แต่ไม่มีพลุเออว่ะเฮ้ยบางทีพลุก็ไม่แตก <laughs> บางทีพลุก็ไม่แตกแต่ว่าไอ้ไฟอัศจรรย์รอบสนามอ่ะมันจะแบบ ส่องสว่างประกายเป็นสีทองโอ้ย ก็งงเหมือนกันนะก็ยังงงอยู่เหมือนกัน อันนี้อันนี้ในกรณีที่เราเปิดสิบไงแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบทีละครั้งอ่ะเฮ้ยได้ไฮไลท์มาด้วยได้การ์ดไฮไลท์มาด้วยว่าการูลูเว้ยแต่ถ้าเราเปิดทีละครั้งอะครับผมพลุมันแตกนะเท่าที่ผมเปิดได้นะครับผมถ้าเปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งอ่ะถ้าถ้าพลุแตกรอบฟ้าเนี่ยมันก็จะได้แน่นอนนะครับผมเอองงเหมือนกันถ้าเปิดสิบถ้าเปิดสิบมันจะเป็นแบบเนี้ยอ่ะได้หนึ่งตัวแบโกมี่ฮะแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเมาดินี่เราต้องการแค่เมาดินี่ทีเดียวจบแตกแยกย้ายพักผ่อนนอนนะครับเดี๋ยวรอรีวิวผมจะรีวิวไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโถ่เปิดสิบแรกก็แตกเลยอ่ะใช่ป่ะสิบที่สองนี่คงคงมาแล้วล่ะเมาดินี่คงมาแล้วล่ะไม่ต้องเสียเยอะนะครับผมไปครับสิบที่สอง cancel ในสามรอบครับแล้วก็ห้าวิหนึ่ง สองอุ้ยไปเลยสามวิแล้วกัน ไปพลุแตกตุ้มตุ้ม อือหือข้างในสีเขียวเห็นไหมข้างในสีเขียวแบบนี้เราได้การ์ดไฮไลท์นะครับแต่เหมือนจะไม่ได้ epic นะฮะปึ้ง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 ปุ้ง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  โลเปส เดี๋ยวเราจะได้การ์ดไฮไลท์กี่ตัวต้องมาดูว่าได้กี่ตัวนะฮะ แต่ว่าการ์ดไฮไลท์รอบนี้ค่าพลังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วก็เหมือนเกมจะเอาตัวแบบว่าไม่ค่อยมีการ์ดพิเศษมานะครับผมเหมือนเป็นตัวที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักบ้างรู้จักบ้างนะครับผมเป็นลีกอิตาลีไงแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวกลางๆของสโมสรนะเนาะไม่ใช่เป็นตัวท็อปนะครับก็ปนๆมานะครับอ่ะไม่ได้ครับสิบที่สองได้ไฮไลท์มาหนึ่งตัวไปต่อครับเราได้มาดินี่คือจบเลยนะครับผมอันเอียได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องการมาดินี่นะครับขวายฮะ โอ้ยเปิดที่สิบครับ หนึ่ง สองสามไป ผู้แตก แยกย้ายตุ้ม ผู้ไม่แตกข้างในไม่สีเขียวครับ รู้สึกรอบนี้จะเกลือ หรือเปล่าเกลือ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 และ เกลือ ลาฟาเอลเลยเอาแต่ว่าเป็นการ์ด standard รอบนี้เกลือครับรอบนี้เกลือ เผลอๆนี่ ทองเหลือเจ็ดพันแต่แหมต้องมันต้องได้แหละมันต้องได้แหละถ้าเหมาถามว่าเหมาเนี่ยมันเท่าไหร่ครับผมเหมาเนี่ยเราต้องกดสิบ สิบห้าครั้งนะครับสิบห้าคูณเก้าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ทองนะครับแต่ว่าเรามีเปิดฟรีด้วยนะครับต่อดีกว่า รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะเมาดินี่จบนะครับเมาดินี่จบ หนึ่ง สอง สามไปผู้แตกแยกย้ายตุ้ม เฮ้ยผู้ไม่แตกว่ะ ข้างในก็สีขาว เกลือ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  และเกลือสเตฟานเดอไฟ เดอไฟลดลงไปสี่ดาวเหรอตัว standard อะไรวะเหลือ หกพันสองร้อย ครับนักเตะในตู้เหลือหนึ่งร้อยแปดตัวหนึ่งร้อยแปดตัวรอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะใช่ปะ ไปไม่ต้องสามวิแล้วกดเลยถ้ามันจะมามันต้องมาแล้วล่ะ ข้างในสีเขียวครับเห็นไหมเห็นข้างในไหมข้างในสีเขียวข้างในสีเขียวแบบนี้เราได้การ์ดไฮไลท์นะครับ อือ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 มันมีโอกาสที่จะได้ epic หรือปะ ไม่ได้นะ ถ้าพลุไม่แตกหรือว่าไฟอัศจรรย์ไม่ ไฟอัศจรรย์ไม่เป็นสีทองเมื่อกี้เมื่อกี้ครั้งแรกที่เราได้แบโกมี่มันจะเป็นไฟอัศจรรย์สีทองเนาะ ดุมฟรายดุมฟี่เฮ้ยได้มาหนึ่งตัวครับโอ้ my god my god เหลือ ห้าพัน ทองครับ ห้าพัน ทองสยองหัวใจข้างในเหลือ เก้าสิบแปด ตัวหลอมแหลมหลอมแหลมไปเรื่อยๆหลอมแหลมไปเรื่อยๆแต่ก็ได้การ์ดไฮไลท์เยอะอยู่เหมือนกันนะดวงไม่ได้ขี้เหร่นะครับได้การ์ดไฮไลท์ไปห้าตัวแล้วนะครับแต่เป้าหมายจริงๆอ่ะเราต้องการแค่เมาดินี่ตัวเดียวนะฮะ เมาดินี่ตัวเดียวจบเลยนะครับผม cancel สักห้ารอบ นะครับ แล้วก็ไปเลยไป ดับแล้วรอบเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ดับดิไฟไม่ดับ พลุแตกแล้วรอบเนี้ย ยังอีกว่ะ เงียบว่ะ เงียบว่ะเห็นน้องธันวาบอกว่าดวง ไอ ดี นี้ดวงดีเปิดได้ดีนะครับ มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้ เราตะโล่มา แต่ไม่มีการ์ดไฮไลท์เลยว่ะเฮ้ย สีท่าไม่ดีว่ะสีท่าไม่ดีมีอะไรเปิดฟรีไหมผมขอเปิดฟรีอันนี้ก่อนเปิดฟรีอิตาเลียนลีกนี่นี่นี่เหลือตัวสุดท้ายนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ตัวอินเตอร์และมิลานฟรีนะครับผมอ่ะได้แน่นอนชิลูฮะชิลูถ้าเกิดใคร เล่นช่วงนี้นะครับก็ได้แปดตัวนี้หมดเลยนะครับผม ได้ไปตั้งตัวหน่อยนะอ่ะชิลู ได้ฟรีหนึ่งตัว ปุ๊บ เอาเรื่องเอาชัยนะครับแล้วก็กลับไปเปิดอุ้ยเหลือ สี่พันสี่ร้อย ทองครับตอนนี้กลับไปเปิดมันต้องได้เว้ยเฮ้ยใจคอไม่ดีนะเว้ยเฮ้ยไปเลยไป ผู้แตกได้แล้วเมาดีนี่ ได้เปิด โอ้ย ตัว E สีตัว E สีลุ้งแต่ว่าข้างในสีเขียวแบบนี้น่าจะเป็น E น่าจะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับไม่ใช่ epic เฮ้ยได้อันดาเอียเหรอ เฮ้ยได้อันดาเอียได้ epic ว่ะ เออว่าผมว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบ ถ้าเราเปิดสิบอะครับมันจะดูยากแบบเนี้ย เออหลักการเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้าเปิดสิบมันจะเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะงงงว่ะ บางทีพุก็ไม่แตกแต่ถ้าเราเปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับผม epic จะมาหรือมาดูที่พุถ้าพุแตกนะเพราะว่าผมเปิดฟรีตลอดเวลาเปิดฟรีผมสังเกตตลอดเวลาเปิดฟรีมันเปิดทีละหนึ่งใช่ป่ะเออเวลา epic แตกอะเวลาผมเปิดฟรีมันจะเป็นพลุอลังการเต็มท้องฟ้าเสมอเลยนะครับแต่ถ้าเปิดสิบแบบเนี้ยบางทีพลุไม่แตกแล้วไฟอัศจรรย์รอบสนามไม่ได้เป็นสีทองเมื่อกี้ไม่ได้เป็นสีทองใช่ป่ะแต่ข้างในเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวเพราะว่ามันมีการ์ดไฮไลท์ไงเออแต่ว่า epic ได้แต่ได้อันดาเอียแต่เราคือเราเราต้องการเมาส์ดีนี่ไงเราต้องการเมาส์ดีนี่ตัวเดียวจบนะครับเวลาเราต้องการตัวไหนมากที่สุดในแพ็คมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยเหลือ สามพันห้าร้อย ทองครับทุกคน สามพันห้าร้อย ทองโอ้เดี๋ยวเราเปิดจากข้างนอกบ้างเปิดจากข้างนอกบ้างเปิดตรงนี้นะปึ๊บกดเข้าตรงนี้เลยปั๊บแล้วก็ปั๊บเลยจบได้แล้วครับมาดินี่จบได้แล้ว อุ๊ยข้างในสีเขียวครับอ่ะเดี๋ยวดูกันสปอตไลท์สีขาวข้างในสีเขียวอาจจะเป็นเมาดินี่ก็ได้ใครจะไปรู้เหมือนอันเดเอียเมื่อกี้เฮ้ยยังไงเบอร์สามเบอร์สามเห็นไกลๆเอ้ยเบอร์สี่เว้ยเฮ้ย โอ้โห ลูกคิดจิเนียโรโล <laughs> อะไรวะ ได้ไฮไลท์มาอีกหนึ่งตัวเหลือ สองพันหกร้อย ทองเวลาเราต้องการตัวไหนมากที่สุดในแพ็คมันมักจะเป็นอย่างนี้แต่ก็เพิ่งผ่านครึ่งตู้มานะครับผ่านครึ่งตู้มาแล้วนะครับผมได้การ์ดไฮไลท์เกือบหมดแล้วการ์ดไฮไลท์เหลือสองตัวฮะเออเหลือสามตัวส่วน epic ได้มาแล้วแบโกมี่กับแอนดาเอียแต่ว่าตัวที่เราต้องการตัวเดียวในแพ็คแล้วเราจบเนี่ยคือมาลดินี่นะโอ้โห เดี๋ยวต้องกดเข้าไปดูมาลดินี่หน่อย กดเข้าไปดูมาลดินี่ Destroyer นะครับ ปีนี้เป็นปี สองพันสอง สองพันสาม นะครับ stat ไอตัว booster เป็น Defending บวกสอง เหมาะกับการยืนเซนเตอร์เลยนะ โอ้ Aerial Superiority มี Captaincy Fighting Spirit Blocker Man Marking โอ้ มีครบครันเลยนะครับ มี Pinpoint ด้วยยืนปีก เอ้ยยืนแบ็คได้ด้วย ไปครับ จบสักทีหนึ่งรอบนี้จบแล้ว จบไหม โอ้โหคือแบบนี้คือเกลืออีกแล้วเหรอ แบบนี้คือเกลือเหรอวะ เฮ้ย เบอร์สามป่ะตัวนั้นน่ะ ไม่ใช่ โอ้โห นิโก้ นิโก้กอนซาเลส งานมาแล้ววะเฮ้ย เราต้องการเมาดีนี่ตัวเดียว กลับกลายเป็นว่างานหยาบไปแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โห เหลือห้าสิบแปดตัวในแพ็คนานแล้วไม่ได้เปิดเกลืออย่างนี้ว่ะ อันนี้ไม่จบก็ไม่เชิงเกลือเพราะเราได้สองตัวไปแล้ว แต่ว่าเราต้องการตัวตัวตัวที่เราต้องการคือเมาดินี่ไง โอ้ย แพ็คนี้ก็ได้ครบไปแล้วเห็นไหม ได้ครบไปโดยแบบเหลือเจ็ดสิบเจ็ดตัวในตู้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ได้ครบดิได้เหลือลาอูตัวเดียวเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทอง เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง สิบแปด เปิดไม่ได้สิบสองครั้งซะด้วยดิ เปิดได้สิบครั้งเดียวแล้วก็ขาดยี่สิบทองอ่ะ ทุกคนขาดยี่สิบทอง ไปครับ ต้องจบรอบนี้แล้วล่ะ ถ้าไม่จบไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ต้องจบรอบนี้ สีเขียวข้างในครับ อ่ะมาลุ้นกัน อย่างน้อยๆมีสีเขียวข้างใน ข้างในมีสีเขียว ตัวนู้นต้องเป็นเสื้อแดง โอ้ไม่ใช่แล้วว่าประตูวะน่ะ โอ้ประตูอเล็กซ์เมเลต โอ้ my god เอางานมาแล้วว่าเฮ้ยสร้างงานละ สร้างงานตัวเองละ โอ้ได้การไฮไลท์สองตัวจบเลยนะเนี่ย มันชินี่เมเลตคุณดูดิ เหลือสิบแปดตัวในตู้ เอ้ยสี่สิบแปดตัว การ์ดไฮไลท์เหลือดานิโลตัวเดียวครับ แล้วก็ epic เหลือมัลดินี่ตัวเดียว โอ้โห ทองอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบทอง มันไม่สามารถเปิดสิบได้อะเดขาดอีกยี่สิบทองอะโอ้โห ในการ์ดในของขวัญต่างๆ Objective เก็บยัง Objective อะไรก็เก็บหมดแล้ว โอ้โห ขอดู Match Pass หน่อยดิ Match Pass เปิดได้ได้กำไรไหม Match Pass ปลดล็อกโอไม่ได้กำไรแล้วด้วย โอ้ my god สงสัยต้องเปิดทีละร้อยแล้วล่ะ เปิดทีละร้อยแล้ว โอ้ยอ่ะถ้าเปิดทีละร้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าพลุแตกนะครับพลุแตกอลังการคือแตกแน่นอนใช่ป่ะ ไป โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะเหลือขนาดนี้ อันนี้เกลือครับสีขาว โอ้ my god ร้อยที่สองครับ ไป โอ้โห เกลือ อะไรวะ นานๆจะสุ่มแบบ ทุ่มทุนสร้างไปตุ้ม โอ้โห อย่างนี้เกลือ ถ้าเปิดทีละร้อยแบบนี้ มันต้องดูพุได้ป่ะพุอลังการเหลือห้าร้อยสุดท้ายแล้วครับ ไปไล่ใครอะไปไปไปอะ แล้วมันเงียบมากเสียงมันเงียบมาก สี่ร้อยสุดท้ายแล้วโอ้โห my god มาต้องมาที่ไม่ได้ไปมามา เงียบกิ๊บ โอกาสน้อยมากเปิดทีละร้อยครับเหลือสามร้อยแปดสิบทองสยองหัวใจโปรทองก็เติมไปแล้ว หนึ่งร้อยมา จบ เสียงดนตรีเบาๆเสียงคนเชียร์เบาๆเจ็บแต่จบหรือไม่ครับเหลือสองร้อยสุดท้ายเกลี้ยงเลยเปล่ามา มาดิ โอ้โห เฮ้ยไฟสีลุ้งว่ะแต่แบบนี้คือเกลือ ถ้าเปิดทีละหนึ่งแบบนี้มันจะต้องเป็นพุนะครับโอ้ หนึ่งร้อยสุดท้ายครับในตู้เหลือสี่สิบตัวโอ้โห โอกาสสุดท้ายแล้วครับไปแตกป่ะร้อยสุดท้าย ไม่แตกว่ะ โอ้โหไม่น่าจะเชื่อครับทุกคน ขออภัยน้องธันวาด้วยดูอะไรวะเราต้องการตัวเราต้องการตัวที่ ตัวเดียวในแพ็คอะถ้าเกิดตัวนั้นออก คือจบแยกย้ายแล้วเวลามัน เวลาเราต้องการอะไรแบบนี้มันมักจะให้ยากเหลือเกินโอ้แล้วกำลังใจคนเปิดอยู่ที่ไหนกันครับ
Seen a lot of change,
ผม อยู่ที่ไหนกัน
been through a lot of
เหลือสี่สิบ ตัวในตู้อ่ะโอ้เดี๋ยวจะไปต่อหรือพอแค่ นี้เดี๋ยวติดตามต่อนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวต้องรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ได้ก่อนนะครับ
things are not the same as they were a year ago.
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมแล้ว
All be okay.
เจอกันคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสาม
I move on each and every day.
รอบ
The past is where it stays,
สำหรับคลิปนี้ ไปก่อน ครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
way back a year ago.
เอาไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะแก
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.